ธรรมนัสเดินหน้าโครงการนาเปียกสลับแห้งขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ BCG ธรรมนัสเดินหน้าโครงการนาเปียกสลับแห้งขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ BCG ประสานอธิบดีกรมการข้าวพร้อมเดินหน้าเสริมความรู้ชาวนา กระทรวงเกษตรขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนพบช่วยลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่าน้ำเพิ่มผลผลิตต่อไร่และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนชี้เป็นวิธีที่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศผันผวนเตรียมขยายผลหวังช่วยเสริมความมั่นคงให้อาชีพชาวนา ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน BCG ทั้ง 3 ด้านได้แก่เศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy คือใช้ทรัพยากรชีวภาพเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ซึ่งจะคำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆกลับมาใช้ประโยชน์ให้เต็มประสิทธิภาพควบคู่ไปเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy คือการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุลมั่นคงและยั่งยืนโดยให้หน่วยราชการในสังกัดศึกษาวิจัยสร้างนวัตกรรมให้สอดคล้องกับ BCG ขณะเดียวกันต้องไม่กระทบผลผลิตและเป็นวิธีที่นำไปปฏิบัติได้จริง โดยในการศึกษาต่อได้คำนึงถึงการประเมินประสิทธิภาพด้านการใช้น้ำในนาข้าวเป็นสำคัญร่วมด้วยปัจจัยในการเพาะปลูกเช่นดินเมล็ดพันธุ์ต่อการดูแลนาข้าวปัจจัยทางด้านสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับสภาพการปลูกจริงของเกษตรกรซึ่งทางคณะผู้วิจัยจึงเลือกวิธีการทำนาแบบนาเปียกสลับแห้งและทำการเลือกเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ อธิบดีกรมการข้าวเปิดเผยว่าศูนย์ข้าวชุมชนมีเป้าหมายในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพที่ชัดเจนโดยมีแนวทางการพัฒนาศูนย์ข้าวชุมชนทั่วประเทศว่าอยากให้เกษตรกรทั่วประเทศรวมกลุ่มกันแล้วจัดตั้งเป็นกลุ่มหรือวิสาหกิจชุมชนไม่ใช่เฉพาะเรื่องข้าวเท่านั้นแต่แนวทางการรวมกลุ่มยังใช้ได้กับการทำเกษตรด้านอื่นๆเพื่อให้เกิดการต่อรองด้านราคากับนายทุนหรือพ่อค้าและเมื่อมีการรวมตัวกันได้จะป้องกันการเอาเปรียบด้านราคาและการตลาดและเมื่อเข้มแข็งมากพอ ก็สามารถกำหนดราคาขายเองได้ส่งผลให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวกล่าวเพิ่มเติมว่าตนเองอยากให้ชาวนาหันมาปฏิวัติการทำนาสู่ความยั่งยืนหรือ BCG โมเดลที่เป็นการทำนาแบบประณีตเลิกใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมียาฆ่าแมลงทำให้ได้ข้าวที่ดีมีคุณภาพปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพร้อมแนะนำให้ใช้จุลินทรีย์และสาหร่ายแกมเขียวมาผสมผสานในการเพาะปลูกอีกทั้งนำองค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งมาถ่ายทอดให้กับชาวนาซึ่งการทำนาแบบเปียกสลับแห้งนั้นจะช่วยลดก๊าซมีเทนในดินที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ที่เป็นการตระหนักถึงความสำคัญของการรณรงค์ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อลดภาวะโลกร้อนเน้นย้ำการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสร้างคาร์บอนเครดิตให้ชาวนานำไปสร้างรายได้เสริมสำหรับกรมการข้าวได้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องเครื่องจักรเช่นเครื่องอบข้าวที่ทำให้ทางศูนย์ข้าวมีศักยภาพในการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวได้เป็นอย่างดีช่วยลดภาระในการตากข้าวที่เกษตรกรบางรายไม่มีพื้นที่และบางครั้งก็เกิดความเสียหายจากฝนตกทำให้ข้าวชื้นไม่แห้งเมื่อมีเครื่องอบข้าวทำให้ลดปัญหาเหล่านี้ลงไปได้เราจึงต้องเร่งเข้ามาสร้างความยัด ยั่งยืนให้แก่เกษตรกรไม่อยากให้เกษตรกรใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆที่ภาครัฐต้องช่วยเหลือประคองตลอดทำให้เกษตรกรไม่แข็งแรงสักทีแต่ถ้าให้เครื่องไม้เครื่องมือหรือสิ่งที่ศูนย์ข้าวชุมชนไม่มีเช่นยุ้งฉางหรือไซโลเก็บข้าวกลุ่มสมาชิกก็นำข้าวมาฝากกับทางศูนย์ก็จะช่วยสร้างรายได้เสริมขึ้นมาและเป็นการสร้างความยั่งยืนมากกว่าเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันเราจะไม่ทิ้งกันแน่นอนอธิบดีกรมการข้าวกล่าว